ครับมาแล้วครับตัว Altis นะตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับอ่าเลขไมล์แค่แสนสามนะเดี๋ยวให้ดูสภาพเต็มๆก่อนนี้สวยๆเลยอ่าสันเหลี่ยมของด้านข้างนี้คมๆนะคมแบบบาดตาบาดใจสุดเลยแล้วก็ด้านหลังกันชนด้านหลังนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วสองตำแหน่งนะป้ายทะเบียนก็สวยด้วยครับเจ็ดกบนะสี่ห้าห้าเจ็ดป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วให้ดูสภาพของภายในก่อนนะอ่าตัวเบาะนี้เบาะสีครีมครับไม่ขาดไม่เหลืองไม่ลอกอยู่แล้วอยู่ในสภาพดีแล้วก็ตัว ยู เอส บี นะให้มา สองจุดหนึ่ง แอมป์ สองตัวสภาพของคอนโซลด้านหน้านี้แจ่มๆนะสภาพน้องป้ายแดงเลยรีบติดต่อโทรหาผมนะอ่าลองไว้ใจให้แมนน้อยดูแลนะรถที่นี่นะรถไม่ว่าเซลล์คันไหนจะขายนะรถเหมือนกันหมดเงื่อนไขไฟแนนซ์เดียวกันหมดนะลองติดต่อให้ผมดูแลครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนี้ไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ก็อยู่ในช่องของ MN Racing ครับอัลติสมือสองอันนี้ก็เป็นช่องของผมนะแมนน้อยเพชรยนต์นะอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปตอนนี้ผมถ่ายทำอยู่ที่เพชรยนต์นะเสรีไทยหกสิบแปดมีนบุรีนะเรามีบริการส่งทั่วประเทศครับอ่าสามารถติดต่อโทรหาผมได้เลยแล้วก็ใครที่อยากติดต่อมาก็สามารถติดต่อผมได้นะเบอร์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วนะไม่ว่าท่านจะ ซื้อกับเซลล์ท่านไหนนะหรือให้บริการแมนเมตตาแมนให้แมนดูแล เคสนะก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยเพราะว่ารถอะไรรถที่นี่รถที่เพชรยนต์นะมาจากที่เดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นเซลล์ท่านไหนนะเงื่อนไขไฟแนนซ์เดียวกันหมดของแถมเหมือนกันหมดนะสามารถโทรมาขอกันได้เลยนะคันนี้สามารถฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน สบายๆครับอ่าผ่อน เจ็ดพัน นะสบายๆนะผมคิดดอกเบี้ยที่ห้าบาทนะดอกเบี้ยปกติเลยหรือลูกค้าถ้าเครดิตดีนะถ้าเครดิตดีสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้นะ สองจุดเจ็ดเก้า อ่า สองจุดเจ็ดเก้า นี้ผ่อนอยู่ประมาณเกือบ หกพัน เกือบ เจ็ดพัน นะ หก หกพัน ไปปลายๆสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้เลยหรือลูกค้าอยากสอบถามว่าตัวเองเงินเดือนเท่านี้สามารถออกรถได้ไหมอ่าผมทำอาชีพนี้ผมสามารถออกรถได้ไหมผมต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่สามารถโทรมาปรึกษากันได้นะที่นี่เรามีไฟแนนซ์นั่งรอทำเคสนะที่ห้องตรงนั้นเลยสิบสองไฟแนนซ์นะไม่ใช่เต็นท์เล็กๆนะครับไม่ใช่เต็นท์เล็กๆที่จะมีไฟแนนซ์แค่ไฟแนนซ์เดียวหรือสองไฟแนนซ์ลูกค้าไปไม่ได้เอาลูกค้าไปเสียแท็กซิ่งอีก ไม่รับประกันลูกค้าอีกว่าลูกค้าจะซื้อรถได้ไหมแต่เราจะมาคุยกันก่อนว่าลูกค้าติดปัญหาอะไรเรามาหาทางออกช่วยกันนะลูกค้าอยากได้รถครับผมก็อยากขายรถเหมือนกันเรามาหาทางออกช่วยกันอ่ามาก่อนสงกรานต์ขับรถกลับบ้านกันแบบปลอดภัยนะไม่ต้องไปนั่งรถทัวร์นั่งรถประจำทางนั่งรถตัวเองอ่าคุ้มที่สุดก็สามารถแวะเที่ยวข้างทางได้เลยนะคันนี้ตอบโจทย์ใครที่มองหารถใช้งานอยู่นะคันนี้ครับโอเคตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G ครับอ่าเป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แส นสองหมื่นเก้าพัน นะ ไมล์แค่แสนสามครับ เอกลักษณ์ของเขานะคือโฉมตาเหี่ยวนะ อ่าโคมไฟใสๆครับ ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกไม่มีรอยไอน้ำนะอ่าให้ดูก่อนตรงนี้เป็น แอล อี ดี สี่ดวงนะ แล้วก็เป็นหลอดอ่า เขาเรียกเลยนะ multi reflector อ่าเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจน แล้วก็โครเมียมนี้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกอยู่แล้วเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะ สภาพของกันชนด้านล่างนี้ไม่มีชนหนักไม่นอนอยู่ในสภาพดีเลย สันเหลี่ยมของฝากระโปรงให้ดูก่อนคมกริบครับ แล้วก็ตัวระหว่างของกันชนแล้วก็ตัวโครงไม่มีอ้านะ อยู่ในสภาพดีเหมือนกัน คันนี้สันเหลี่ยมคมๆครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเล่มสูญหายแล้วเอามาสวมไม่มีแน่นอน เพราะรถที่นี่คัดเกรดมาได้ล้วน พร้อมกับยางกูชเอีย อ่าสภาพของล้อแม็กอลลอยอยู่ในสภาพดีเลย คันนี้นะ โอเค มาเดี๋ยวผมดูให้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยเป็นดิสหน้าดิสหลังแล้ว ภายในซุ้มล้อเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ จุดแต้มสีนะตัวโช้คกันยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย แล้วก็มาพร้อมกับกระจกแท้นะอ่าปั๊มดำ toyota ครับ เดินดูให้รอบคันแล้วนะ ไม่ใช่เอากระจกของที่ไหนเอามาใส่เอาแตกแล้วเอามาใส่ไม่มีนะที่นี่คัดเกรดมาล้วนๆนะ พร้อมกับกระจกพับข้างนะ ไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วย สันเหลี่ยมตัวมือจับอยู่ในสภาพดี ด้านในไม่มีรอยนะ อยู่ในสภาพดีเหมือนกัน ตรงโครเมียมนี้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกให้ดูสภาพของ ห้องผู้โดยสารก่อนนี่กว้างขวางมากครับอ่ากว้างขวางมากนะเป็นเอกลักษณ์ของอัลติสอยู่แล้วเรื่องความกว้างนะ ตัวเบาะอยู่ในสภาพดีเลยอ่าไม่มีฉีกขาดไม่มียุบตัวนะ คานบีของฝั่งนี้ให้ดูก่อน อ่าตัวบานพับตัวหัวน็อตไม่มีการสึกหรอของตัวบานพับนะ ไม่มีการหักงอแล้วเอามาต่อเอามาเชื่อมไม่มีเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน ตัวหูช้างนี่ใหม่ ๆ เลย ไม่มีการสึกหรอของตัวเหล็กด้วยอ่า ให้ดูก่อนสภาพนี้สวยๆนะ ชุดอุปกรณ์กันคนเปิดจากภายในนะกันเด็กเปิดนะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลย ตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยาง ยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆ ตัวหลังคาสีไม่แตกไม่ลอกครับ อืมส่วนมาก อ่าตรงนี้เขาจะไปก่อนนะเพราะเขารับแดดรับแดดเยอะที่สุดเลยอ่ามาในส่วนของกระจกด้านหลังอ่าเขาจะไม่ใช่ปั๊มดำนะเขาจะเป็นปั๊มแดงนะเขาทำให้เป็นเป็นสีเดียวกันกับตัวเส้นไล่ฝ้าอ่า เส้นไล่ฝ้าก็สามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยอ่าไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแล้วนะ ตัวนี้มาในขนาดฟิล์มอยู่ประมาณ สี่สิบ ครับไม่ ไม่บางเกินไปนะ ผมว่ากำลังพอดีเลยครับ ตอนกลางคืนนี้ปลอดภัยแน่นอน ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอย สอง ตำแหน่งครับ กันชนด้านหลังไม่มีชนหนักมาแน่นอนอ่าคันนี้ตอบโจทย์ใครต้องการหารถติดต่อหาผมเลยนะ ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง หรือถ้าใครไม่สะดวกโทร ผมมี ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างสามารถติดต่อทักไลน์มาหาผมได้นะ มาขอรายละเอียดได้อ่าก็ว่าผมต้องออกรถผมต้องใช้อะไรมั่งนะ ส่วนลูกค้าโค้ด salary นะ มีประกันสังคมนะแล้วก็มีสลิปเงินเดือนที่เป็นคาร์บอนนะอ่าเอกสารครบรับรถภายใน สอง ชั่วโมงเลย เอกสารครบนะ ยื่นไฟแนนซ์รับรถภายใน สอง ชั่วโมงเลย fast case ให้เลยนะ ที่นี่มีรับทำด้วยอย่างนั้นเลย โอเคครับ แล้วก็ส่วนของโคมไฟฝั่งนี้อยู่ในสภาพดีปกติครับ ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกเหมือนกันให้ดูเลย ให้ดูเลยสันเหลี่ยมคมๆนะ แล้วก็ล้อหลัง ฝั่งขวาตัวล้อแม็กอัลลอยสวยๆนะ ตัวจานไม่มีรอยการขูดของตัวหวีนะตัวหวีเบรกไม่มีนะ แล้วก็ภายในซุ้มล้อนี้ใสๆสวยๆครับ ใสๆสวยๆนะ เดี๋ยวผมขออธิบายเรื่องเรื่องเงินจองเงินล็อกรถ นิดนึงนะ ลูกค้าที่จองมานะ เราไม่ใช่เต็นท์เล็กๆนะ เราเป็นเต็นท์ใหญ่ที่พัฒนาแล้วนะ ขอพูดคำนี้เลย ขอพูดคำนี้เลย เพราะว่าส่วนมากเต็นท์เล็กๆอ่ะ เวลาลูกค้าไปจองนะ เขาจะไม่คืนเงินจองนะ แต่ที่นี่คืนเงินจอง ที่นี่คืนเงินจองนะ ไม่ผ่านไฟแนนซ์เราคืนเงินจองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ลูกค้าจะจองมาหมื่นหนึ่งสองหมื่นหรืออะไรทั้งนั้น ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านผมคืนเงินให้ เต็มจำนวน อ่าแล้วก็เครื่องยนต์ถ้าลูกค้าไปพบว่ามีการสับเครื่องยนต์นะ แล้วก็มีการตัดต่อตัวถังนะ เพชรยนต์รับซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าเพชรยนต์รับซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สภาพคันนี้สวยๆนะ ตัวอ่าประตูด้านข้างไม่ใช่ประตูด้านข้าง ประตูฝั่งคนขับตัวยางอยู่ในสภาพดีปกติเหมือนเดิมเลยจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิม นี่คือสภาพสวยๆนะ คอนโซลสามารถใช้งานได้ปกติมีเซ็นทรัลล็อกให้ปกติเลย คันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวคาน A ตัวหัวน็อตนี้ยังอยู่ในสภาพดีเลย หัวน็อตนี้คมๆนะ แล้วก็ตัวบานพับบนบานพับล่างอยู่ในสภาพดีปกติ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับ คอนโซลด้านหน้านี้สวยๆแจ่มๆไปเลย ตัวคอนโซลตรงสีดำนะ ไม่มีรอยของแดดเลียเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ไม่มีรอยของแดดเลียนะดำล้วนๆไม่มีขาวผสมครับ ไม่หมองอยู่แล้ว เพราะคันนี้ ผมเอามารีวิวมีแต่คันสวยๆนะ มีแต่คันสวยๆนะ แล้วก็ตัวเดี๋ยวอ่าแป๊บหนึ่งตัวกล้อง อ่าผมขออนุญาตซูมออกจึ๊บ ขอแป๊บหนึ่ง อ่า ตัวกล้องตัวนี้อ่าไม่ใช่ตัวกล้องตัวนี้ <laughs> ปรับกล้องเลยบอกว่ากล้องอขออภัย เอฟ ซี ตัวพวงมาลัยตัวนี้นะพวงมาลัย multifunction ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็มีแอร์แบ็กให้เจ็ดตำแหน่ง เดี๋ยวผมนับให้ดูนะว่าเจ็ดตำแหน่งตรงไหนนะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสี่แล้วใช่ไหมด้านหลังนะด้านหลังนะ ห้า แล้วก็ตรงนั้นหก อ้าว แล้วเจ็ดตรงไหนครับเจ็ดคือด้านล่างตรงนี้นะ อ่าเจ็ดคือด้านล่างตรงนี้นะเจ็ดตำแหน่งครับคอนโซลตรงกลางสวยๆนะคอนโซลตรงอ่ากลางตรงนี้ก็พวงมาลัยไม่ใช่พวงมาลัยตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือเล็กกระทัดรัดที่วางแก้วนะสามารถวางแก้วได้ปกติเลย แล้วก็ที่พักแขนเป็นภายในเป็นแบบสองชั้นนะตรงนี้ก็สามารถใส่เหรียญใส่บัตรได้นะอ่ากว้างขวางสะอาดเรียบร้อยนะเบาะสีครีมสีไม่ขาดไม่ลอกอยู่แล้วอยู่ในสภาพดีเลยโอเคเห็นไหมเดี๋ยวผมขออนุญาต สตาร์ทรถให้ดูดีกว่าดูเลขไมล์ดูเลขไมล์กันชัดๆไปเลย ดูเลขไมล์กันชัดๆไปเลยนะ อ่าโอเค ซูมเข้า อ้าว ขออนุญาตปิดเพลงนะครับเดี๋ยวช่องผมบินติดลิขสิทธิ์มา ไม่ได้เลยไม่ได้เลย <laughs> YouTube เนี่ย โอเค มาในส่วนของตัว หน้าปัดนะการแสดงผลข้อมูลก็สามารถใช้งานได้ปกติสวยๆเลยเป็นทรงสปอร์ตนะพร้อมกับเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน แปดร้อยสี่สิบหก อืมแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยคันนี้ไมล์น้อยๆนะไมล์น้อยๆนะ เทียบถ้าเทียบนะเอามาหารนะวันหนึ่งเขาวิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโล ผมถือว่าน้อยนะถือว่าน้อยเลย อ่าถือว่าน้อยเลยไมล์แสนสามนะไม่เยอะครับไม่เยอะนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันแล้วก็ตัวห้องเครื่องนะ แล้วก็ตัวห้องเครื่อง เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่า ที่เก็บสัมภาระนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยนะสี่ใบนะกว้างๆนะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วมาพร้อมกับฝากระโปรงด้านหลังตัวสันเหลี่ยมพวกนี้แล้วก็ตัวซิลิโคนพวกนี้นะเขาต้องมีร่องตรงกลางนะเห็นไหมอ่าเขาต้องมีร่องตรงกลางนะถ้าไม่มีกลมๆแสดงว่าทำมาใหม่รถยังไม่ได้ใช้งานเลยในส่วนนี้แล้วก็ตัวขายึดนะ อ่าตัวขายึดของฝากระโปรงด้านหลังหัวน็อตนี้คมกริบมาก หัวน็อตนี้คมกริบมากทั้งสองฝั่งเลยตัวขายึดนี้ไม่หักไม่งอไม่แตกไม่ลอกอยู่แล้วนะ อ่าไม่มีการเอามาเชื่อมมาถอดแน่นอนแล้วก็ภายใน เปิดขึ้นมาอ่าตัวล้ออะไหล่มีครบครับเป็นล้อกระทะนะแล้วก็มีชุดแม่แรงชุดอุปกรณ์ถอดล้อมีครบปกติเหมือนเดิมเลยแล้วก็การยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมคันนี้สวยๆกันรอยไม่มีรอยอยู่แล้วนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้แล้วสองตำแหน่งไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับอ่าไม่ต้องไปทำอะไรเลยรีบติดต่อโทรมาหาผมนะศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง ครับผมดูแลเต็มที่เต็มร้อยอยู่แล้วผมไม่เคยทิ้งเคสให้ใครดูแลนะผมดูแลเคสเองจนจบขบวนการนะลูกค้ารับรถกลับบ้านเลยในส่วนนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน อ่าให้ดูสภาพของภายในก่อนหัวน็อตนี่คมกริบเลยแล้วก็ตัวขายึดนี้ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนฝากระโปรงตีตาโตโยต้ามาฝากระโปรงแท้นะตัวหัวน็อตทั้งสองฝั่งอยู่ในสภาพดีเลยเดี๋ยวให้ดูสภาพของภายในก่อน นี่ผมกล้าให้ดูอย่างนี้เลยนะ บางเต็นท์เขารีวิวรอบคันเฉยๆนะแต่ผมเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมนะ ผมดูเปิดทุกซอกทุกมุมมาแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีครับแล้วก็ตัวฝากระโปรง อ่าตัวนี้นะอ่าเห็นไหมเขาต้องมีร่องแบบนี้นะ ไม่ใช่มนๆมาอย่างนี้นะอ่ามีร่องบีบมีร่องอะไรแบบนี้เลยแล้วก็ตัวเหลี่ยมตัวอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะคันนี้สวยๆครับแบตเตอรี่ถ้าค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะเกินสองปีส่วนสภาพผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะเรามีการ คิว ซี เข้ามานะอ่าแล้วก็ คิว ซี อีกรอบนึงก่อนปล่อยรถนะมีการชงให้ลูกค้าเหมือนรับรถไปไม่ต้องไปทำอะไรครับไม่ต้องเอาไปซ่อม พี่ทำไมรถที่นี่แพงจังรถที่อื่นทำไม อ่ามันราคา สามแสน ต้นๆเอง เราเป็นรถเกรด A ครับ เราไม่ใช่รถเกรด B เกรด C ซื้อมาแล้วเอามาซ่อมให้ลูกค้าไปขับนะ มันมันมันเสียความรู้สึกอะลูกค้าซื้อไปแล้วใช้งานได้แค่ สองสาม เดือนแล้วต้องเอาไปซ่อมอะ ผมว่าเราซื้อรถดีๆไปใช้เลยดีกว่านะ คันนี้ตอบโจทย์สุดแล้วครับอ่าสุดท้ายนี้ก่อนลาจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมในการมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ผมแมนน้อยเพชรยนต์ครับ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีก็สวัสดีครับ